ที่วัดป่าก้าว ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี โดยพระมหาชานนท์โชติวันโน เจ้าอาวาสวัดป่าก้าวองค์ปัจจุบัน พร้อมด้วยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นพี่น้องประชาชนบ้านป่าก้าว ได้สืบทอดงานบุญกฐินครั้งใหญ่ ซึ่งไม่ใช่กฐินธรรมดา แต่เป็นกฐินรวมญาติ โดยการนำรูปภาพผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมาทำเป็นกองกฐิน แต่ละกอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วยังมีการรำวงย้อนยุคเพื่อสืบทอดงานประเพณีไม่ให้เลือนลางจางหายไป เช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 มีขบวนแห่กฐินรวมญาติ โดยมีจ่าอากาศเอกวิทมนชัยมงคล นายอำเภอนาจะหลวย ประธานฝ่ายฆราวาสร่วมพิธีแห่กฐินรวมญาติ ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านป่าก้าวสำหรับบ้านป่าก้าวเป็นหมู่บ้านต้นแบบการสืบทอดประเพณีดั้งเดิม พร้อมการแต่งกายที่เข้ากับงานประเพณีนั้น ให้ลูกหลานชนรุ่นหลังได้ดูและสืบทอดประเพณีดั้งเดิมไว้